พิจารณาดูว่าจะชื่ออะไรดีใน คติ เป็นที่เป็นนิมิตหมายที่ดีท่านก็ พิจารณา เห็นพระอวโลกิเตศวรนารายณ์สีพรถือจักรถือสังนั่นเป็นพระ โพธิสัตว์ปางหนึ่ง ท่านก็เลย เขียนว่าสำนักสงฆ์วัดถ้ำโพธิสัตว์ทำป้ายตรงทางจีนขึ้น
ในชุมชนนี้มีคนใจกล้า ทุ่มเทเวลาไม่เคยอ่อนแรง ปลูกต้นไม้รักษาแม่น้ำทำทุกสิ่งด้วยใจที่แกร่ง ฮะเฮ้ คนต้นแบบของเรา หัวใจสีขาวทำดีไม่มี รวมแรงรวมใจให้โลกสดใส สู้ทุกภัยสุขทั่วทั่วไทย
ตรงนี้ก็เป็นที่มีชาวบ้านอยู่มีโยมอยู่สองสามครอบครัวที่นี่ อยู่ทั้งภาคบนนั่นอยู่มาจน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าอยากจะให้วัดถูกต้องตามกฎหมายสองห้า สองสองหนึ่ง โดยที่อธิบดีนิรุตชัยกุลเป็นอธิบดีพัฒนาชุมชนยื่นหนังสือขอสร้างวัด วัดถูกต้องตามกฎหมายเมื่อปีสองห้าสองสองตรงนี้วัดเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายวัดถ้ำพระโพธิสัตว์ทับกวาง
เหนื่อยเพียงใดหัวใจไม่เคยท้อทำด้วยศรัทธาที่ต่อด้วยใจ ยอมลำบากเพื่อคนอีกมากมายให้บ้านนี้เมืองนี้งดงามแสงอาทิตย์ยามเช้าเพียงส่องฟ้า แต่แสงจากใจท่านส่องทาง คนต้นแบบคนดีที่มีแต่ให้ เหมือนแสงไฟกลางใจผู้คนรอยยิ้มของท่านคือแรงใจล้นให้โลกใบนี้มีหวังอีกครั้ง ปลูกป่า
จากนั้นเราก็ลงมามาสร้างปลูกป่าปลูกอะไรกัน
สร้าง
ปลูกป่า ต้นไม้แต่ก่อนพระทำสวนทำอะไรทำไร่ก็ทำอะไรปลูกป่า ต่างๆที่เกิดขึ้นจากนั้นมาถึงนี้ก็ตั้งแต่เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าก็ห้าสิบปีเนาะจากห้าสิบปีสาม อ่า สี่สิบแปดปีสี่สิบแปดเกือบเกือบจะห้าสิบปีปลูกป่าที่ต้นไม้เราเห็น ในรัศมีประมาณหนึ่งกิโลกิโลเมตรที่เรารักษาป่า ชายเขาตรงนี้มีลวดลวดลวดหนามตีสองสี่มามีเราทำกันไฟกันแล้วไม่ไฟเข้าแต่ก่อนไฟจะไม่ไหม้ทุกปีเลยเป็นเขาหัวโล้นนะโยมตรงนี้เขาหัวโล้น เป็นสมัยก่อนเขาทำไร่ก่อน หญ้าคาขึ้นบางตรงไหนก็ทำไรก็หญ้าคอมมิวนิสต์ขึ้น ไฟเตียนโล่งแล้วแหละเขาทุกเขานะไฟไหม้ทุกปีเลยพอธันวามกรานี่ไหม้หมดไม่เหลือ เรารักษาป่ากันแนวไฟประมาณสิบห้าเมตร แนวยาวพอเดือน อันเนี้ย ไอ้ ไอ้ธันวาเราจะจุดแนวไฟกันไฟไม่ให้ไฟป่าเข้า ใหม่ ปีสองสี่สองห้าสองหก จากนั้นไฟไม่เข้าสามปีนะโยมหญ้าคาตายชั่นเราก็ธรรมชาติเกิดขึ้น ไม่มีหญ้าคาเลยไฟไม่เข้าไม้ ต่างๆก็เกิดขึ้นไม้แต่ก่อนป่าไม้เขาก็ปลูกพวก กฐินยักษ์กฐินอะไรน่ะแนวกันไฟพอ ขึ้นมานิดหน่อยไฟไหม้ตายก็ขึ้นมาทุกปีขึ้นตายตายพอเรารักษาไฟแล้วก็ขึ้นเต็มเป็นป่า กฐินเท่านั้น
ปลูกป่าสร้างฝัน เติมพลังให้ชุมชน ยืนหยัดบนหนทางแห่งความดี แม้เส้นทางจะยากและเต็มปัญหาหัวใจท่านไม่เคยถอยหนี
เมื่อปีแต่ก่อนเราต้องถ่ายฝนแล้วเราต้องถางป่าเลยถางป่าแล้วไม่ให้ไฟเข้า ทุกแนวแนวมันเหมือนกันไม่ให้ไฟเข้า รักษาป่ารักษาธรรมชาติก็รักษามาจนจนทุกวันเนี่ยโยมเออรักษา
พื้นที่ตรงนี้และรอบๆนี้ติดพื้นที่ของที่ไหนบ้าง
อ๋อที่นี่เหรอ ตรงนี้มันเป็นเทือกติดเขาติดเทือกเขาใหญ่ติดเทือกเขาใหญ่ขึ้นไปเป็นลำพูทองขึ้นหมวกเหล็ก หมวกเหล็กเขตหมวกเหล็กที่ลำพูทองเป็นหมู่บ้านตรงนี้ประมาณสองกิโลกว่าเขาก็มาเรียนโรงเรียนที่หมู่บ้าน
คือข้ามเขาก็ไปนู่นก็เป็นลำพูทอง
อาทะลุต้องเดินไปอย่างเดียวเดินอย่างเดียวสมัยก่อนมาเดินบิณฑบาตทุกวันสมัยก่อน
ปลูกป่าสร้างฝันเติมพลังให้ชุมชน ยืนหยัดบนหนทางแห่งความดี แม้เส้นทาง จะยากและเต็มปัญหา หัวใจท่านไม่เคยถอยหนี คนต้นแบบคนดีที่มีแต่ให้ เหมือนแสงไฟกลางใจผู้คนรอยยิ้มของท่าน
รักษาป่าวัดก็เป็นสถานที่รักษาป่าทุกๆวัดเนี่ยถ้ามีสถานที่วัดก็พยายามปลูกป่าให้มากที่สุด เราก็รักษาป่ามาจนตั้งแต่ มาอยู่ที่นี่โยมตั้งแต่เริ่มเริ่มมาอยู่เริ่มพระมาอยู่เจ้าองค์แรกตั้งแต่มาอยู่ศูนย์เก้ามันเนี่ยสองพันห้าร้อยเก้ามา จนมาถึงเราตมากับโครงการ อยากจะให้วัดเป็นวัดป่าตั้งก่อนมันไร่ข้าวโพดสวนข้าวโพดเขาอยากให้ไร่ป่าก็ถึงลงมากันมาปลูกป่ากันตามต่างๆป่า ป่าชุมชนมันก็ ธรรมดาก็เกิดเกิดนะเกิดเกิดแก่ชาวบ้านต้องช่วยชาวบ้านช่วยกันรักษารักษาป่า รักษาป่าเนี่ยให้ให้มันเขียวแล้วก็มี ธรรมชาติที่จะเกิดพวกเห็ดพวกอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม้บางอย่างแล้วเราเป็น สมุนไพรบางอย่างมันก็เกิดขึ้นธรรมชาติมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ต้นไหนมันตายมันแห้งก็ไปทำฐานทำได้ประโยชน์ด้วยได้ประโยชน์ด้วยคือ
ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ด้วย
ท่านก็ประมาณสี่สิบกว่าปีที่ท่านมา อยู่ในพื้นที่วัดเนี่ยพอหลวงพ่อทวินท่านมรณภาพไปเนี่ย ก็ไม่มีใครก็มีพระอาจารย์เนี่ยที่สานต่อเรื่องการดูแลรักษาป่า ครับ เชิญแล้วก็ เรื่องปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนรุ่นหลังเลือกรัก หวงแหนในทรัพยากร ที่มีอยู่ในพื้นที่วัดแล้วก็รอบพื้นที่เนี่ย ท่านจะ แนวคิดของท่านท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้ ท่านจะเอาแนวทางนี้ตลอดแล้วเรื่องอนุรักษ์ป่าเป็นหลัก
นี่ท่านเจ้าว่าท่านจะห่วงทุกอย่างต้นไม้ไม่แตะต้องเลยมีแต่ท่านปลูกเสริม ถ้าตายท่านก็จะมาปลูกเสริม ในสิ่งแวดล้อมในวัดนี่นะทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะห่วงหมด ถ้าท่านไม่อนุญาตที่ใครจะทำไม่ได้เลย นอกจากอนุญาตอย่างเดียว แล้วก็ดูเรื่องกันต้นไม้ที่ตายท่านไม่อนุญาตท่านไม่ให้ตัดไม่ให้เอาลง นอกจากมันล้มเอง ท่านยังไม่แตะต้องเลย ห้ามห้ามเด็ดขาดส่วนมากท่านยังไม่ขอชาวบ้านจะมาช่วยช่วยกันดูแลอย่าให้ใครมาทำลายมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องธรรมชาตินี่นะกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ช่วยกันดูแลรักษาชาวบ้านจะรู้ว่า ป่ามีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์อย่างไรป่าไม้ธรรมชาติมีประโยชน์อย่างไร มันประโยชน์เยอะโยมแล้วก็มี หลายๆอย่างเกิดขึ้นทรัพยากรธรรมชาติของเรานี่เป็นตาธรรมะก็อยากให้ช่วยอนุรักษ์กันมีป่ามันก็ให้ความอุดมสมบูรณ์ใน
เพียงใด หัวใจ ไม่เคยท้อ
ธรรมชาติของเราร่มเย็นเนี่ยอยากจะให้มีป่า
แต่แสงจากใจท่านส่องทางปลูกป่าสร้างฝัน เติมพลังให้ชุมชน ยืนหยัดบนหนทางแห่งความดี คนต้นแบบคนดีที่มีแต่ให้ มันแสงไฟกลางใจผู้คน รอยยิ้มของท่านคือแรงใจล้น ให้โลกใบนี้มีหวังอีกครั้งดี คนต้นแบบคนดีที่มีแต่ให้ เหมือนแสงไฟกลางใจผู้คน รอยยิ้มของท่านคือแรงใจล้น ให้โลกใบนี้มีหวังอีกครั้ง